บนเส้นทางที่ใครไม่เห็นแต่ใจเธอเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา แม้จะเหนื่อยแม้จะล้าแต่ยังกล้าทำดีไม่หวั่นไหว ทำดีต้องชื่นชมให้ใจได้ยิ้มรื่นหยาดเหงื่อแห่งความดีงามต้องไม่เลือนลางหรือฝืนแม้โลกจะเงียบงันใจฉันยังยืนยันเธอคือแสงตะวันที่โลกนี้ควรชื่นชม
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่สำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่งได้รับเกียรติให้มาเป็นวิทยากรโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติคุณครูผู้มีผลงานและบุคลากรทางการศึกษาหัวข้อในการพัฒนาสมรรถภาพเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขมากๆเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ลุงแดงก็เป็นคุณครูและที่สำคัญผู้บริหารของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแห่งนี้เคยมีบุญคุณต่อโรงพยาบาลลำปางในยุคที่ลุงแดงหาเงินโครงการเปิดสวิตช์หัวใจเคยบริจาคเงินให้กับโครงการถึง หนึ่งหมื่น บาทเมื่อสิบปีที่แล้ววันนี้ลุงแดงก็ถือโอกาสได้เอาใบอนุโมทนาบัตรใบประกาศเกียรติคุณมาส่งมอบให้กับท่านผู้อำนวยการเขตในวันนี้ด้วย
ผมสยามรัฐ กุลประดิษฐ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้จัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตที่เกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้ความรู้และรวมไปถึงเรื่องของการสร้างเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้ที่เกษียณราชการเพื่อที่เขาจะได้ไปดำรงตนหลังจากเกษียณราชการในวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณวิทยากรนะครับท่านอธิษฐาน วงศ์ใหญ่ที่ได้มาจุดประกายเรื่องของการรับรู้การสร้างของสร้างคุณค่ากับตนเองนะครับก่อนที่เราจะไปสร้างคุณค่าให้กับสังคมแต่เราต้องดูตัวเองดูครอบครัวหลังจากนั้นเมื่อเรามีความเข้มแข็งในตนเองในครอบครัวแล้วเนี่ยเราก็จะมีโอกาสในการที่จะสร้างสรรค์ให้กับสังคมต่อไปสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราต้องการจะ สร้างขวัญกำลังใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็เป็นการแสดงมุทิตาคารวะให้กับผู้ที่เกษียณราชการนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เกษียณราชการรวมไปถึงข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ ยังไม่ได้เกษียณราชการเพื่อจะมีพลังใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับสังคมประเทศชาติต่อไปครับ
การบรรยายของลุงแดงเป็นไปอย่างมีความสุข ของการที่เป็นลูกของคุณครูได้มีโอกาสมาเล่าวิธีการดูแลกายและใจของตัวเองให้มีความสุขอย่างไรซึ่งผลตอบรับก็เป็นอย่างมีความสุขเช่นกันก็ถือว่าเป็นโครงการที่ทำดีลุงแดงจึงอยากชื่นชมขอให้ทุกท่านได้รับผลบุญแห่งการชมคลิปนี้ทั่วๆกันนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
ทำดีต้องชื่นชมให้ใจได้ยิ้มรื่นหยาดเหงื่อแห่งความดีงามต้องไม่เลือนลางหรือฝืนแม้โลกจะเงียบงันใจฉันยังยืนยันเธอคือแสงตะวันที่โลกนี้ควรชื่นชม